อยู่กับฐานกาย อยู่กับความรู้สึกตัวไปบ่อยๆ ให้จิตชินที่จะกลับมารู้สึกตัวเนี่ยแหละ มันเป็นทางไปของพวกที่ฟุ้งซ่านมากๆ ชอบอยู่กับความคิด ชอบอยู่กับอารมณ์ความรู้สึก แล้วเข้าใจว่าตัวเองกำลังดูจิตอยู่ บางทีแล้วเราดูไปเราก็ไม่เห็นความจริง กลับกลายเป็นอยู่กับความคิดและอยู่กับความรู้สึกมากขึ้น กลายเป็นจมเข้าไป บางทีแล้วก็กลายเป็นความเก็บกดซึมเศร้า หรือกลายเป็นโรคจิตบางประเภทไปเลยก็มีเพราะคิดว่าตนเองดูจิตอยู่ ดังนั้นเราจะต้องมีความเข้าใจตรงนี้ด้วย และสิ่งสำคัญที่สุด คืออย่าลืมไปกราบไปส่งอารมณ์ ไปเล่าการปฏิบัติของเราให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟัง เพราะนี่นี่แหละมันเป็นหลุมพรางของนักปฏิบัติ ที่จะเข้าใจผิดพลาดกับการฟังธรรมแล้วยังไม่เข้าใจ ที่เรายังไม่เข้าใจการปฏิบัติอย่างแท้จริง ก็เพราะเรายังเป็นปุถุชนนี่แหละ จึงจะต้องอาศัยกัลยาณมิตรที่รู้ทางและมีประสบการณ์ในการสอน ดังนั้นเราคอยที่จะเข้าหากัลยาณมิตรเข้าไว้ ส่วนถ้าเรายังไม่มีเวลาก็ให้พยายามตัดกลับมาดูมาอยู่ที่การรู้สึกตัวก่อน ก็จะทำให้เราปลอดภัยในระดับหนึ่ง
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรัก และศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ